นะอีโวอย่างน้อยก็ได้วงแต่นี่ก็ติดชนะไฟนี้แล้วยิงไปครับแล้วโจนะอ้อมหลังมาต้องรีบลงมาชาร์จเลยหรือเปล่าเกตไฮเล่นคำเอาไว้ให้ครับกับบาร่าตรงนี้เล็งแล้วยิง
แล้วโจนะ
ทำได้ไปต่อไหลไปทีมไทย
ไอเจอบราซิล
ไทยเจอบราซิล
ทั้งคู่
เฮ้ยแล้วไทยตัดสินใจทิ่มเลยเลยครับแบบนี้โจนะขึ้นมาครับโดนเปิดไปก่อนครับกุยเข้ามาตรงตรงนี้มีคนล้วงมาระวังให้ดีโอ้โหแล้วโจโดนล้วงคายวอโดนล้วงหลังจริงๆ
เสียสอง เสียสองครับ
เสียสองมาอันตรายมากครับแบบนี้เกตไฮต้องรีบครับมาเกตไฮยิงนี่โอ้โหแล้วเข้าหัวไปจากบ๊อบเซเว่นงานเข้าโมชิเหลือคนเดียวครับอยู่ไหนครับตรงนี้
โมชิปกติจะเล่นเป็นผู้เล่น support วงนอกนะครับแต่ว่าตอนนี้ขยับเข้ามาข้างในแล้วลูดใส่เข้าไปตรงนี้ยังติดไอบอลอยู่ครับตัวโมชิครับ
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าตรงนี้
ต้องเอาคืนให้ได้แต่ว่าเลือดเขาเหลือไม่เยอะแล้วยิงตรงนี้เขายังมือไวที่จะกาง
ไป
ice wall อยู่ครับทางด้านของโมชิเขาเหลือสองแต่ว่าโมชิเหลือหนึ่งพยายามจะวิ่งเข้าไปเพื่อชุบเพื่อนโมชิยังกาง
อย่า
ice wall ได้ดีอยู่เลยครับทางด้านเกตไฮคนเดียวครับแต่ว่าชุบไม่ไหวจริงๆทางด้านโมชิตรงนี้กับหนึ่งต่อสองยิงไปหนึ่งมันยากเหลือเกินนะ
เอ้ย ยากมากว่าตอนนี้ใช้ยูซี่ด้วยแล้วสไนจะไปยิงประชิดมันต้องโดนเท่านั้นแล้วบ๊อบเซเว่นแกมีระเบิดบ๊อบระเบิดปามา รอดหรือเปล่าโอ้โหยังหลบได้
ยังรอดยังรอดยังรอด
เอ้ยอะไรก็ได้ตอนนี้หยิบมาก่อนพุ่มไม้มาสกายเลอร์บอก cooldown เหลืออีกสามวิจะได้ใช้เมื่อไหร่ได้ซองชาร์จบัตเตอร์เอาแล้วของดีขอพลิกเกมแล้วเขาซ้อนสองโอ้โหโยกมาคนเดียวไอวอลเหลือสามโมชิโมชิยังไปขอขยี้อีกหน่อยเฮ้ยสะบัดมาโอ้โหโยกมันลุ้นเหลือเกินนัดนี้เข้าหัวเฮ้ยสองเฮ้ย
ชาบาเตอร์ เจ็บ เอาสองหนึ่ง
ไปไปไป
ให้ได้อย่างงี้ดิโมชิทำได้ครับแล้วดึงเก็บสองมาพลิกอีวอลกลับมาตรงนี้ละห้า elim เลย
Here we go อีโวฟินิกไปต่อครับหน้าดันขึ้นไปรอคูขึ้นหน้ามาตรงนี้ reload แล้วยิง reload แล้วยิงหันมาโมชิได้หนึ่ง kill ก่อนรอแล้วตรงนี้ลูดเข้ามาล้อมเต็นล้อมเต็นแล้วชาร์จหยุดเอาหนึ่ง elim มาโยกเข้าไปโยกเข้าไปเรียหนึ่ง
เอาได้
kill ระเบิดมาจากโจ easy ไปเลยตรงนี้
มีโอกาสครับ แปด elim
elim มา
แปด elim
เอามาเอามาอีกหนึ่ง elim เคลียร์มา
ปิด elim แล้วปิดตรงนี้มันก็ไม่รอดอยู่ดีโจนะปาระเบิดไปเลยเจ็บจบเจ็ดไปครับแปด
เคลียร์ไปเคลียร์ไป
elim ที่วอลฟินิกเก็บมาได้ตรงนี้คีดีทีมจากบราซิล
แต่อีโวมาอีโวเคลียร์เมจิกอีโวมาแล้ว elim ที่เก้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปแล้ว
โอ้โห เขา บ้าไปแล้วครับพี่วอลคีดี
จ้ำอ้าวยิงเข้าไปโมชิยิงเปิดยิงเปิดระเบิดโอ้โหได้ไปไปไป
ตามที่หนึ่งที แล้วโมเชยิงใส่ทางด้านแบนโนนายตรงนี้อีวอลฟินิก
เฮ้ย ระเบิด
ต้องเอาครับ
กำลังจะเข้าไปครับแล้วเก็บทางด้านของใจแล้วเล่าไปแบนโนนายหายไปตรงนี้
ไปไปไป เออเอาซื้อ
และสิบสามวิลิมตอนนี้ครับ
ซื้อ
หายเข้าไป
แล้วกำลังจะปิด
ซื้อไปไปยิงเข้ามาเฮ้ย
จบวีวอลคีดีให้ได้ครับ
จบที่
ไปแล้ว
ในการที่จะเล่นแล้วก็เก็บตรงนี้มานะครับ
ไปแล้วดันหน้าครับทางวาโซมาโดดันสูงครับตอนนี้เสียคัตเชอร์มาลูกหนึ่งเอาแล้วกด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 ไปไปไปยิงมา
เอาลวงหนึ่ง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  ลวงหนึ่งแล้วนูเนสนูเนสลวงลงไปก่อนครับตัวอีวอลฟินิกกำลัง
ยิงมา
ลุยหนึ่ง
พยายามที่จะเล่นอยู่แล้วไปอีกสอง
มาแล้ว แชมป์
ตอนนี้ตัวของเวโตมุนโดเหลืออยู่สองคนนะครับ
แชมป์
แล้วตรงนี้ต้องได้มาทุก elim
เฮ้ย
ต้องได้มาทุก elim ที่เก็บมา
ได้หนึ่ง
เก็บมาเฮ้ย
ลวงสามแล้ว
ก็จบ
โอ้โห
มา
โอ้